ตำแหน่งรองประธานกรรมการนะครับบันดาลแก้วคงตรง ท่านที่3ครับคุณพงษ์วนัสคงทรัพย์เลขานุการ ท่านที่4นางสุนันท์บัวแก้วโฆษก แล้วก็นายสมัยทวระกรรมการครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งท่านสมาชิกทั้งหมดจะต้องเป็นผู้กรอกบัตรนะครับแล้วลงบัตรสีเขียวอ่อนนะครับที่กล่องตามที่ระบุไว้นะครับ โดยการกากบาทนะครับคณะกรรมการชุดสุดท้ายครับคณะกรรมการส่งเสริมความเป็นประชาธิปไตยครับขอให้ท่านสมาชิกเป็นผู้เรียนเสนอคณะกรรมการทั้ง5ครับเรียนเชิญครับ
ครับก็ขออนุญาตเสนอนะครับเพราะยึดไมค์ไปแล้ว นะครับจะได้ไม่เสียเวลาเป็นคณะกรรมการส่งเสริมความเป็นประชาธิปไตยนะครับตำแหน่งประธานนะครับผมขอเสนออาจารย์ชูชาติพิมพ์กาครับ โชว์ตัวเลยครับ ยกมือรับรองด้วยครับ ตำแหน่งรองประธานนะครับขอเสนอนางพัศนีนาแก้วนะครับขอมือรับรองด้วยครับ ตำแหน่งเลขานุการนะครับขอเสนอชื่อนางสาวภูษานิสานะครับพระนันทวิโรจน์นะครับขอมือรับรองด้วยครับ โอเคนะครับ อันดับที่4นะครับเป็นโฆษกนะครับขอเสนอคุณนิติพงษ์คงทรัพย์นะครับขอมือรับรองด้วยครับ ตำแหน่งที่5นะครับเป็นกรรมการขอเสนอนายพงษ์ปราการเกิดสมุทรนะครับขอมือรับรองด้วยครับ นะครับก็ขออนุญาตเสนอปิดนะครับ ขอมือรับรองด้วยนะครับขออนุญาตเสนอปิดขอบคุณมากครับ เชิญท่านประธานต่อครับ
คณะกรรมการส่งเสริมความเป็นประชาธิปไตยที่ท่านสมาชิกเสนอและก็มีผู้รับรองถูกต้องนะครับคือนายชูชาติพิมกาประธานกรรมการ นางพัศนีนาแก้วรองประธานกรรมการ นางสาวกุศนิสาพระพนันทวิโรจน์เลขานุการ นายนิติพงษ์คงทรัพย์โฆษก นายพงศ์รากรเกิดสมุทรกรรมการรวมเป็น5ท่านเดี๋ยวช่วงต่อไปนะครับจะรบกวนท่านสมาชิก ลงกากบาทนะครับในแผ่นเอกสารชุดสีฟ้าที่ผมกราบเรียนแผ่นสุดท้ายนะครับ รวมเป็น5แผ่นนะฮะก็คือ1หัวหน้าพรรค2คือคณะกรรมการบริหารพรรค3คือคณะกรรมการส่งเสริมความเป็นประชาธิปไตย4คณะกรรมการนโยบายพรรคแทนคุณแผ่นดิน แล้วก็5ครับคณะกรรมการบริหารพรรคแทนคุณแผ่นดินครับขอมติเสียงรับรองทั้งหมดครับ
ครับขอทบทวนวิธีการ ลงคะแนนเลือกตั้งอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ สมาชิกทุกท่านจะได้รับบัตรลงคะแนนคนละ5ใบนะครับท่านละ5ใบสำหรับวิธีการก็คือตรง ด้านโน้นนะครับจะมีคูหาวิธีการก็คือให้ท่านเดินเข้าไปในคูหาเลือกตั้ง แล้วก็กาบัตรลงคะแนน ในคราวนี้ปรากฏว่า คณะกรรมการชุดต่างๆนับตั้งแต่หัวหน้าพรรคคณะกรรมการบริหารพรรค คณะกรรมการ รับสมัคร ผู้รับสมัครรับเลือกตั้งแล้วก็คณะกรรมการนโยบายพรรค คณะกรรมการส่งเสริมความเป็นประชาธิปไตยภายในพรรคปรากฏว่า มีผู้สมัครเพียง1ตำแหน่ง1คนก็คือมีเบอร์เดียว ในนั้นจะมีในบัตรเลือกตั้งจะเขียนไว้หลายเบอร์ ก็ให้ ทุกท่านที่สมัครในวันนี้ได้รับเบอร์หนึ่ง ถ้าท่านประสงค์ที่จะเลือกให้บุคคลดังกล่าวเป็นคณะกรรมการในตำแหน่งนั้นๆก็ให้กาหมายเลขหนึ่ง ถ้าท่านกาหมายเลขอื่นก็บัตรนั้นก็จะเป็นบัตรเสีย นะครับถ้าท่านไม่ประสงค์ลงคะแนนก็ไม่ต้องกา วิธีการก็ให้ สมาชิกทุกท่านเดินเข้าไปในคูหาซึ่งทางคณะกรรมการได้จัดไว้นะคูหาอาจจะน้อยไปนิดก็ไม่เป็นไรครับค่อยค่อยทยอยกันนะครับจัดไว้4คูหาแล้วก็หย่อนบัตรลงคะแนน ตามหีบบัตรที่ได้เขียนเรียงลำดับไว้นะครับก็หย่อนให้มันถูกเบอร์ถูกสีก็แล้วกันนะครับ ครับในชั้นนี้เพื่อไม่ให้เสียเวลา ก็ทยอย ต่อลำดับกันนะฮะต่อคิวกันไป กาบัตรเลือกตั้งในคูหานะฮะที่เราได้จัดไว้นะครับ ครับขอเรียนเชิญท่านสมาชิกลงคะแนนได้เลยครับ ครับในระหว่างลงคะแนนนี้